สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับรายการเกาะติดเทรนด์ทอง Gold Weekly กับเว็บไซต์ เอส ซี ที โกลด์ ดอท คอม และช่อง YouTube SCT Gold Trader รายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหว ภาพรวมของการลงทุนทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมคาดการณ์แนวโน้มการลงทุนทองที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ประจำวันที่ หก ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่พลาดทุกข่าวสารการลงทุนทองคำแบบนี้นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง SCT Gold Trader ทันทุกข่าวสารเกาะติดเทรนด์ทองทุกสัปดาห์กันแบบนี้เลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทองคำโลกปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ค่ะ หลังจากการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐในวันศุกร์นะคะ ที่ตัวเลขออกมาดีเกินคาดไปเยอะมากๆเลยค่ะ แสดงถึงความแข็งแรงของเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังไปต่อได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ราคาทองก็ยังได้รับผลกระทบจากความกังวลที่ว่าหลังจากตัวเลขต่างๆที่ออกมาดีเกินคาดนะคะ อาจจะเป็นปัจจัยหนุนในการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเพื่อสกัดเงินเฟ้อต่ออีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณพิพัฒน์ วชิรลาภไพฑูรย์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัด หรือ SCT Gold มาร่วมวิเคราะห์แนวโน้มทองคำในสัปดาห์นี้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิพัฒน์
ครับ สวัสดีครับคุณหยกครับ
ค่ะคุณพิพัฒน์คะทองคำสัปดาห์ที่แล้วถือว่าลดไฟเหาะมากๆค่ะหักปากกาเซียนด้วยลงมาที่แนวรับที่คุณพิพัฒน์มองไว้พอดีเลยค่ะที่โซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ค่ะคุณพิพัฒน์ช่วย replay สัปดาห์ที่แล้วให้ฟังกันหน่อยค่ะ
ใช่ครับ สิ่งที่เรากลัวที่สุดมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นสัปดาห์ของรถไฟเหาะอย่างแท้จริง
อืมค่ะ
นะครับ ผมพูดว่ารถไฟเหาะตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์รถไฟเหาะครับ ลง
ค่ะ
ขึ้นลงขึ้นนะครับ นี่แหละคือเสน่ห์ของทอง
มากๆเลย
ใช่ครับ ตอนนี้นักลงทุนนะครับ อ่าอยากจะทราบว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทองนะครับเข้าโหมดพักฐานของจริงละ
อ่าค่ะ
นะครับเนื่องจากราคาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เราพูดเสมอมาว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คือแนวจิตวิทยานะครับ
ค่ะ
เมื่อราคาทองหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย คือแนวต้านละวันนี้
ค่ะ
ราคาทองจะกลับมาเป็นขาขึ้นก็ต้องกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ ถ้าถามว่าตอนนี้มีโอกาสไหมทุกอย่างเกิดขึ้นได้แต่
ค่ะ ค่ะ
จาก มุมมองของเทคนิค คิดว่าทองคงใช้เวลาในเดือนนี้ในการพักฐาน
อืมค่ะ
ในการสะสมพลังเพื่อจะขึ้นต่อ นะครับ โดยตัวเลขที่
ค่ะ
ช็อก ช็อกเลยคือ Non-Farm Payroll
ค่ะ ใช
ยอด่ คน นะครับสูงถึง ห้าแสน กว่าคนนะครับจากที่คาดการณ์กันเนี่ยอยู่แค่
ใช่ค่ะ
สองแสน คนนะครับทั้งนี้เพราะอะไรฮะก็เพราะว่าช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาล นะครับ
ค่ะ
มันมี active activity เยอะ นะครับ
อืมค่ะ
ก็มีการจ้างงานที่ทุกทุกปีเลยผมสังเกตแล้วช่วงเดือนมกราเนี่ย
อ๋อ อืมค่ะ
ปีที่แล้วก็เหมือนกัน มกราเนี่ยจะเป็นเดือนที่แบบ การจ้างงานจะสูงพิเศษ
อืมค่ะ
อย่าลืมนะฮะมันมีเทศกาลปีใหม่คริสต์มาส
อ่าเฉลิมฉลองต่างๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่านะครับแล้วก็โควิด
อืมค่ะ
ก็เราได้หันหลังเรื่องโควิดไปจบหมดเรียบร้อยหมดละ
ค่ะ
ธุรกิจทุกอย่างเริ่มกลับมา on track ที่จะเติบโตทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ในในเดือนกุมภาเนี่ยจะได้แรงเฉื่อยจากจากการจ้างงานตรงนี้ด้วย
อ่าค่ะ
นะครับแต่คิดว่า อาจจะไม่พีคเท่ากับเหมือนเดือนมกราละนะครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะตอนนี้กลับมาสัปดาห์นี้อ่ะโอเคเรารู้ละทองเข้าหมดพักฐานแล้วเราจะทำยังไงนะครับนักลงทุนนะครับที่ ซื้อติดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เราต้องแก้พอร์ตละ นะครับเราก็รอสัปดาห์นี้จะมีการ
ค่ะ
rebound สวยๆสักหนึ่งชุด นะครับ อ่าเดี๋ยวจะมี rebound ขึ้นไป test แถว พันเก้าร้อย ถ้ายืนไม่ได้ พันเก้าร้อย
ค่ะ
นะครับเราดูก่อนถ้ายืน พันเก้าร้อย ได้ก็อย่าเพิ่งขาย นะครับ
อ่าค่ะ
ถ้ายืนไม่ได้ก็ทยอยลดพอร์ต แล้วเดี๋ยวลงมาซื้อใหม่
ค่ะ
นะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรเลย มี จะมีก็คือคืนวันพรุ่งนี้นะครับที่ นายพอเวลประธานเฟดจะมีแถลงการณ์ นะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าทาง คุณพอเวลเนี่ยจะพูดอะไรบางอย่าง
ค่ะให้เป็นกระแสอีกไหม
กับตลาด กระแสอีกไหมเพราะว่า มันแล้วแต่นะบางทีเขาก็พูดบางทีเขาก็ไม่พูดนะครับแต่ตลาดคาดว่าจะต้องมีการพูดอะไร
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะมีคุณคุณโพเวลแล้วก็ ก็จะมีการเอ่อขายทำกำไรกันแน่นอนละ นะครับ
ค่ะ
กลยุทธ์ก็คือย่อซื้อขึ้นขาย
ค่ะ
นะย่อซื้อขึ้นขายนะครับโดยที่แนวต้าน โซนแนวต้านเราอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ถึงจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะข้ามได้ไม่ได้ ถามว่าข้ามได้มันก็อาจจะข้ามได้นะครับคือถ้าข้าม
อืมอืม
หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ก็จะมีแถว หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งตรงเนี้ย คงจะติดกันตรงเนี้ยถ้าสมมติมีการ อ่า สับขาหลอกขึ้นไปแรงขนาดนั้น นะครับรู้อย่างเดียวว่าการขึ้นมารอบนี้นักลงทุนที่เอ่อซื้อติดก็ขายทำกำไรไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ากรณีถ้าบางคนขาดทุน ไม่มากก็คัดลอสไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราบอกแล้วว่าถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ให้คัดลอส
ค่ะ
นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ค่าเงินบาทจะอ่อนด้วย
อ๋อให้ระวังเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ
นะครับเพราะว่าดอลลาร์ อยากให้นักลงทุนเข้าใจว่าภาพรวมภาพใหญ่ของทองเป็นขาขึ้นนะครับ
อือฮึค่ะ
เดือนเดือนนี้ต้องให้เขาพัก
อ๋อค่ะ ก็อาจจะอาจจะมีช่วงที่พักก่อนเพื่อเป็น
อ่า
ขาขึ้นในขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคนเราเหมือนวิ่งมาราธอนนะครับมันก็ต้องมีการพักบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
พักเสร็จแล้วค่อยไปวิ่งมาราธอนรอบใหม่นะครับการพักเนี่ยจะให้พักอาทิตย์เดียวมันเป็นไปไม่ได้
พอขึ้น
ถูกไหมฮะ
พอขึ้นมาแบบแรงแล้วก็ ช่วงเวลานานอยู่พอสมควรนะคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เอ่อ ก็ไม่ยากนะครับก็คือในสัปดาห์นี้เราให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าลงมาตรงแถวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบถึงหกสิบ ซื้อครับ ถ้าหลุดอีกทีหนึ่งซื้อเลยนะครับซื้อมาเพื่อเล่น
อืมค่ะ ค่ะ
rebound rebound เราก็มาดูชุดที่ว่าแถว หนึ่งพัน เก้าร้อย ใกล้ๆแถวนั้น นะครับหรือบวกลบแถวนั้น
ค่ะ ค่ะ
ขาย
อ่า
อ่านักลงทุนระยะกลางนะครับนักลงทุนระยะสั้น ถ้าสัปดาห์นี้มีลงตกใจอีกทีหนึ่งซื้อครับซื้อเด้งขึ้นมานะครับแรงๆขาย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอชุดใหม่ นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนของการพักฐาน
อ่า
เว้นแต่ทองยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ได้เนี่ย คราวนี้แหละ ของจริงละคราวนี้คงจะไปกันละนะครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเก็บตกสำหรับคนที่
อ่า
จะกลัวจะตกรถก็เขาเหมือนเขากลับมารับอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เดือนนี้เป็นเดือนของ
อืม
เป็นเดือนของการกลับมารับรอบใหม่
อือฮึ
แต่ อย่าไปไล่ซื้อตรงราคาสูง
ค่ะ
นะครับอ่าถ้าเป็นทองไทยก็ แถว
อ่าทองไทยทองไทย
สองเก้าห้าร้อย
ค่ะ
อ่า ซื้อนะครับแต่ทองไทยคงอาจจะไม่ลงเยอะเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ย
ค่ะ
จะอ่อนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การลงมาเนี่ยต้องซื้อครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็มีแนวอีกอันหนึ่งก็คือตรงแถว
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นแนวจิตวิทยาที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
ถ้าทองหลุดตรงนี้ไปเนี่ย มันจะไป หนึ่งพันแปดร้อย เลย
โห
อ่าตรงนี้ตรงนี้นี่ ดูยากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราว่ากันเป็นเป็นช็อตๆกันไปแล้วกัน
ได้ได้เพราะว่าจิอ่ะมองว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะเหมือนช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็โอ้โห หลายๆคือหยกเห็นหลายๆตัวเลขอะค่ะปัจจัยทางเศรษฐกิจอะเหมือนหนุนมากเลยว่าจะหนุนให้ทองไปต่อแต่มันก็กลับเป็นพลิกล็อกกลับมาแบบทองก็ลงมาอีกอืมเหมือนแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
เนี่ยนะฮะมันสนุกกันตรงนี้เนี่ยแหละฮะ
ๆ
คือเมื่อวันพฤหัสเนี่ยโอ้โห พฤหัสเนี่ยหลังจากที่เฟด ถอนคันเร่ง รอพูดแบบโอ้โห มากๆเลยนะครับ แล้วทองเนี่ยก็ขึ้นไป
ค่ะ
test แนวต้าน ไปถึงโอ้โห ทำ new high ใหม่เลยนะฮะ
ใช่ ใช
แต่ท้ายสุดยืนพันแปดไอ้พันเก้าร้อยห้าสิบไม่ได้
่ ไม่ได้อืม
วันนั้นน่ะเริ่มเอะใจแล้วเฮ้ยยืนพันพันเก้าห้าสิบไม่ได้เนี่ย
อ่าค่ะ
เริ่มอ่าแรงเทขายทำกำไรเขามากันละ
เริ่มมาอื
ใช่แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันตัวผมเองก็ไม่คิดเหมือนว่าวันศุกร์เนี่ยจะมีช็อค
ม
cinema เกิดขึ้นที่ว่าตัวเลขการจ้างงานมันออกมาดีเกินไป
ดีมากๆอืมค่ะ
นะครับ ดีจนราคาหลุดลงมาแบบระดับห้าหกสิบเหรียญเลย
ค่ะ
นะครับ คือสรุปแล้วเนี่ยสองวันในทองลงร้อยเหรียญนะ
ใช่ใช่ น่าตกใจจริง
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทองขึ้นไปเนี่ยก็ไม่น่าจะเกินห้าสิบเหรียญแล้วครับ
ๆอ่าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากจุดต่ำก็ขึ้นไปสักห้าสิบเหรียญเนี่ยก็เป็นจุดที่เรา take profit กันหรือเอ่อนักลงทุนที่เอ่ออยากจะ cut loss ก็ cut loss แถวนั้นได้ นะครับแล้วค่อยแล้วค่อยลงมาซื้อด่านแรกที่เราบอกแถวหนึ่งแปดห้าศูนย์กับหกศูนย์
ค่ะ
นะครับหลุดตรงนี้ไป ชุดที่สองครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมาว่ากัน
โอเค
อ่าแต่
ได้ค่ะ
อาจจะไม่มีตรงนั้นก็ได้ก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
อ่าอาจจะไม่ลงไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย เพราะตอนนี้พอทุกคนก็บอกโอ้เดี๋ยวจะลงทุกคนก็เริ่มเริ่มกลัวกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทองก็จะแกว่งไปแกว่งมาหรืออาจจะออกข้าง
อืม ค่ะ อ่า
ให้นักลงทุนระยะสั้นเล่นเก็งกำไรไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนที่ติดดอยสูงๆนะครับจะเก็บถือยาวก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยทองพักฐานชุดนี้จบก็จะขึ้นต่อ
ค่ะ โอเค
ครับผม
สำหรับคนที่มีอยู่ก็ถือว่าเป็นการซื้อเก็บไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับลงมาก็ให้ซื้อเก็บจะเล่นสั้นเล่นยาวตามสบายนะครับตอนนี้ ตลาดเนี่ยหลังอาทิตย์นี้ไปเนี่ยตลาดจะมาซีเรียสกันอีกทีก็คือ เอ่อกลาง กลางเดือนนะครับหรือกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีตัวเลข ซี พี ไอ ตัวดัชนีเงินเฟ้อ
ค่ะ
มาอีกแล้วคือคือวันอังคาร สองทุ่มครึ่งนะครับ
ค่ะ
ซี พี ไอ ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัวที่ เฟดจะจับตามากที่สุดเลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงอาทิตย์นี้พักสะสมพลังนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วมาชี้ชะตาอีกทีคือวันอังคารหน้า
โอเคค่ะ
ครับผม
แสดงว่าก็มีอีกปัจจัยหนึ่งในสัปดาห์หน้าให้เราระมัดระวังระหว่างสัปดาห์นี้ก็เตรียมตัวกันไปก่อนว่าจะยังไงดีอาจจะแนะนำว่าเหมาะกับการสำหรับนักเก็งสำหรับคนเก็งกำไรก็แนะนำเล่นสั้นแล้วก็อ่ารอดูปัจจัยต่างๆไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ตัวเลขไม่ไม่สำคัญก็คงจะเหวี่ยงนะครับแกว่งออกข้าง นะครับก็หาจุดทองกำลังหาจุดสมดุลแนวรับแรกเลย นะครับซึ่งก็คาดว่าอยู่แถวตรงเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ
ค่ะ
จะเป็นเป็นเป็นน่าจะเป็นต้องมาตั้งฐานกันตรงนี้กันก่อน
อืมโอเค
ยกเว้นมันมีข่าวแรงๆยกเว้นเฟดแบบ จะกลับมาพูดแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ยต่อ เพราะว่าการจ้างงานออกมาดีอย่างเงี้ยนะโอ้อย่างเงี้ยทองหลุดวันพรุ่งนี้ก็หลุด
ค่ะอ่า อ่า
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลงไปเลย
อ่าอยู่ที่
แต่เออแต่เฟดจะกล้าพลิกคำเหรอครับเมื่อวันพฤหัสที่แล้วคุณยังบอกเลยว่าคุณเริ่มถอนคันเร่งแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงแล้ว
งั้นก็ก็คงต้องรอฟัง
นะครับ
รอฟัง
ใช่จากนี้ไปตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นตัวแปรในการ ขับเคลื่อนทิศทางทองไม่ใช่เฟดละ
อืม อ่าค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่สำคัญทุกๆอาทิตย์
ค่ะ
ก็จะ พาทองผันผวนไปตาม ตัวเลขนั้นครับ
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวก็เรามา อ่าจับตาดูปัจจัยทางเศรษฐกิจต่างๆกันในเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปแล้วกันเนอะคุณพิพัฒน์
ครับผม
โอเคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพิพัฒน์
ครับผมขอบคุณมากครับคุณหยกครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในทองคำ สามารถเริ่มต้นเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งแบบออนไลน์ได้ง่ายๆ กับ SCT Gold ด้วยราคาเรียลไทม์ตามราคาทองคำในตลาดโลก เทรดสะดวกรวดเร็วได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ที โกลด์ ดอท คอม และบนแอปพลิเคชัน เอส ซี ที Trade Plus ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไร้ข้อจำกัดด้านเวลา รับทองคำแท่งได้จริง และสามารถซื้อขายได้จากทุกที่ทั่วประเทศไทย พร้อมบริการปรึกษาฟรี รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนทองคำอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นลงทุนทองคำได้ง่ายๆ กับ เอส ซี ที โกลด์ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ Line Official at เอส ซี ที Gold หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 ได้ทุกวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ โดยสามารถเริ่มต้นสร้างกำไรจากการลงทุนทองคำได้แล้ววันนี้ค่ะ